ชื่อของเมืองเมืองหนึ่งในจักรวาล D&D ครับซึ่ง เป็นเมืองที่ ดังที่สุดเลยมั้งของเป็นแบบเมืองที่ใหญ่ที่สุดของแถบ Central North Coast ใน Forgotten Realms ที่เป็นจักรวาลพูดถึงแบบแคมเปญ
Autonomy is an illusion.
หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้มจากค่าย Riot ทั้ง Wild Rift League of Legends Valorant หรือเกมชั้นนำมากมาย วันนี้ผมขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดข้างหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 400,000 คนขึ้นไป หรือเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com กดได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกและ IG Richman Shop นะครับ วิธีการเติมก็ง่ายแสนง่าย เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ เลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจที่ต้องการ และจ่ายเงินได้ทันที สะดวกสบายทั้งการโอนธนาคาร บัตรเครดิต หรือ True Money เพียงเท่านี้ก็เติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติม ตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ
ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเรานั้นจะไปดูตัวของ Jayce กันครับซึ่ง Jayce ใน patch ล่าสุดนี้นะครับผมได้มีการ buff มาให้เก่งมากยิ่งขึ้นครับโดยมีการ buff ค่าพลังโจมตีพื้นฐานนะครับผมจาก 52 เพิ่มเป็น 54 นะครับแต่ว่าจะโดน nerf ในส่วนของป่าไปนะครับส่วน skill ที่ 3 เองเนี่ย damage ก็เพิ่มมากขึ้นรวมถึง skill ultimate เองเนี่ยก็ได้รับโบนัสเกราะเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยบวกตัวของโบนัสพลังโจมตีด้วยนะครับดังนั้นนะครับผมตอนนี้นะพุ่งตรงว่าตัวของ Jayce นั้นค่อนข้างมี damage ที่ล้นเหลือมากๆในการเล่นเลนโดยตัวของ Jayce นะครับผมจะเก่งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ
จากที่เห็นนะเหมือนว่าอาลองอ่ะจะโผล่มาที่ร้านอาหารของซันจิเลย ไม่ใช่แบบต้องรอให้นามิไปที่อาลองปาร์คก่อน มันก็จะเป็นในเรื่องต่อกันได้เลยมันก็จะไม่ได้เสียเวลาด้วย
Never a wrong step.
มันไม่ต้องยืดอ่ะคนก็น่าที่มันก็น่าจะน่าใจได้เหมือนกัน
ผมก็ รอตาม รอตามรอตาม
มันเป็นอันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ คาดหวังอ่ะ
Feel free to give up now.
คาดหวังได้พอคาดหวังได้แต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดคาดหวังสูงเนี่ยก็อาจจะเจ็บอยู่เหมือนกัน <chuckles> ในขณะที่ From Software ปล่อย Armored Core 6มาแล้ว Bloodborne 2นี่ยัง 10 ปีอยู่เลย
เฮ้ย
คือเรื่องของ Bloodborne นะครับ
150
เราต้อง
I'm always ready.
ก็คาดหวังว่ามันจะไม่เหมือน
เกม แนวเนี้ย
No Man's Sky นะ
เหมือนได้ถ้าเหมือนตอนท้ายเลยอ่ะเหมือนได้ ถ้าเป็นแบบตอนท้ายเลยอ่ะเหมือนได้โอเคแต่ถ้ามาแบบตอนแรกลงมาสกายไม่เอา
ก็รอดูแล้วกัน ผมจะคาดหวังนะ Baldur's Gate ขอให้ได้เกมแบบเข้าชิง Game of the Year นะฮะอันนี้คาดหวังมากๆ เนื้อเรื่องของ Baldur's Gate เนี่ยคือบางคนอาจจะไม่รู้คนที่แบบไม่ได้ตามกระแสเกมนี้เนาะ คือ Baldur's Gate จริงๆแล้วเป็นชื่อของเมืองเมืองหนึ่ง ในจักรวาล D&D ครับซึ่ง เป็นเมืองที่ ดังที่สุดเลยมั้งของเป็นแบบเมืองที่ใหญ่ที่สุดในแถบภูมิภาค Source Code ใน Forgotten Realm ที่เป็นจักรวาลพื้นหลังของแบบแคมเปญใน D&D หลายๆภาค เออมาเลยแบบ เป็นไม่กี่ครั้งที่เราจะได้เห็น
อืม
ภาพของเมือง แบบมาเป็นโลกที่เราสามารถเดินได้อะเพราะว่าหลายๆคนก็เลยชอบในจุดนี้นั่นแหละ เราได้เห็น D&D เป็นเกมที่แบบเดินได้จริงๆมี CG จริงๆอะไรเงี้ย ตัวมันปั๊บเลย
เอาละ ไฟนี้อาจจะชนะไหมไม่แน่ใจ ไฟนี้ชนะไหมไม่รู้แต่ไฟนี้ยิงไม่โดน
ที่แค่ต้องฆ่าให้ได้ห้าตัวก็พอแล้ว
ไม่ได้แป๊บนึงนะครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้มันเอาสุดเว้ย AD เรายิงสู้ไหวปะเนี่ยไม่น่าไหววะถ้าก็ต้องเอาซีซีช่วยแต่ว่าใครสาดิแล้วไม่ใครสาเวท แพนตาคิว ว่า
Never look back. Without fear.
มันจะเอาให้ติดอยู่ไหม
Hammer time.
โอ้แรงได้อยู่
Cannon engaged.
อะไร พี่
Powering up.
เอาจริงๆวันเนี้ยควรลงคลิปแหละเพราะจริงๆอ่ะ กะว่าจะเปลี่ยนเวลาลงคลิป คือช่วงเนี้ยมหาลัยมันเปิดแล้วเนาะก็ ตารางเรียนของผมอะจะมีวันอังคารพฤหัสศุกร์แล้วก็เสาร์เอ้ยไม่ใช่วันอังคารพุธพฤหัสแล้วก็เสาร์เออผมเรียนวันเสาร์เดี๋ยวโคตรโคตรแย่ จะตายน้ำตาจะไหลดังนั้นก็ถ้าเกิดใครรอคลิป Master Nova อยู่จะพยายามลงทุกๆวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับ แต่จะเปลี่ยนแบบวันลงหลักเป็นวันศุกร์อะทุกๆวันศุกร์จะพยายามลงให้ได้เพราะว่าเขาไม่เคยแคร์ผมเลยไง
ใน
เราอยู่ก็ดีเราอยู่ก็ดีเขาก็ให้อิสระกับเราเต็มที่ไง
อิสระกับไม่ใส่ใจดิมันคนละอย่างกันนะมึงต้องเข้าใจกันเนาะคำสองคำนี้ไม่เท่ากันนะ
พี่ต้องเข้าใจว่าคนในค่ายสังกัด OS อสอ่ะเขามีเยอะนะเป็นหมื่นเป็นแสนเลยนะ
อืม
เออเราก็เป็นแค่หนึ่งในฟันเฟืองนั่นเองเออ เดี๋ยวรอผมดังก่อนแล้วผมค่อยแบบตั้งใจทำคลิปต่อ <laughs> พอพูดอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บอะเขาก็จะคิดว่าแล้วถ้าเกิดไม่ตั้งใจเมื่อแล้วแบบเมื่อไหร่จะดัง นั่นแหละ แต่ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดใครที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วก็คิดว่าอยากเข้าสังกัดอะนะ เพื่อให้แบบมีคนช่วยมีคนมีอะไรอะ ถ้าเกิด OS เปิดรับสมัครนี่ก็จะลองดูก็ได้เพราะว่าเขาก็ เป็นค่ายที่แบบ ให้อิสระเต็มที่แหละเออบางคนที่อาจจะได้
ไม่ปิดกั้นคางคิดไม่ปิดกั้นอะไรสักอย่างเลยเขาจะมาแบบไม่จู้จี้จุกจิกด้วยเนาะเขาแบบเขาจะทักมาแค่ตอนแรกแค่นั้น แล้วก็จะไม่ทักอีก
จริงๆเขาจะมีทักมาบ้างนะแบบ อ่า ถ้าเกิดเห็นเราเริ่มแบบมีคนติดตามมากขึ้นเขาจะเริ่มมาแนะนำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นตอนต้นปีเขาก็มีแนะนำให้แบบว่า จากตัวเลขที่เราได้ไปดูเนี่ย คุณสามารถ้
วู
อู้คอร์สคิว
สองรอบเลยเหรอ
จากตัวเลขที่แบบเราแบบได้ดูเนี่ยเราสามารถคุณเขาก็จะมีแนะนำทางสถิติให้เขาเอาแบบสถิติหลังบ้านมาให้เราดูแล้วก็แนะนำตัวเราได้
คือมันจะเป็นอย่างนั้นนะมันก็เป็นได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะ ว่ากายต้องเข้าใจว่าถ้ากายทำอย่างนั้นอะ
I'm gonna enjoy this.
มันมีคนที่ใช้ไอ้นี่อยู่ สิ่งที่เรียกว่าพรีเมียมพี่ก็ใช้พรีเมียมแล้วนะ